กริ๊ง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  ฮัลโหลสวัสดีครับโทรจากเซเว่นนะครับอันนี้ใช่คุณเรือนลางพลางตัวหรือเปล่าครับ อ่ะใช่ครับผมคือนายเลือนลางพรางตัว อ่ามีอะไรครับ เอ่ออันนี้โทรจากเซเว่นนะครับผมสินค้าที่ลูกค้าสั่งกำลังจะได้แล้วนะครับโปรดออกมารับที่หน้าบ้านเลยนะครับผม โอเคได้เดี๋ยวผมจะออกไปรอที่หน้าบ้านนะ โอเคครับโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราจะมาเป็นไรเดอร์เซเว่นกันหนึ่งวันนะครับผมมาสวมบทบาทเป็นไรเดอร์เซเว่นนี่ อ่าคลิปนี้ผมก็จะใช้เป็น map สปีดบัมเพนครับในการเอามาจำลองการขับรถเซเว่นกันนะครับผมโอ้โอ้เดี๋ยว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  มอไซค์มอไซค์ไรเดอร์เอาขึ้นมาก่อนฮัลโหลตั้งขาตั้งก่อน เฮ้ยทำไมมันขับเองอะ มอไซค์ไรเดอร์ผีสิง อะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรับสินค้า <laughs> เข้าไป มันเข้าไปยังไงอะมันเข้าไม่ได้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าก่อนนะครับผมโอเคเอาขาตั้งคู่ลงนี่ครับวันนี้ก็ มากับ X-Max ครับผมอันนี้เป็นรถไรเดอร์นะฮะรถส่วนตัวรถส่วนตัว ซิงไปเลยครับ นี่ฮะ <laughs> ไรเดอร์ส่งเซเว่นแบบโคตรเท่โอ้โห เล่นยกล้อเลยฮะ โอ้เลยซอยครับเลยซอยฮะ โอ้เลยเลยนี่ไรเดอร์สายซิ่งฮะ โอ้รถไรเดอร์มันล้อลื่นเว้ย ไม่ใช่หล่อลื่นนะล้อลื่น มาส่งแล้วครับ อ่าอันนี้อ๋อน่าจะเป็นบ้าน นายเรือนลางพรางตัวนะครับผม มีปุ่มกดไหม นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่วะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้วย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 หยิบกล้วยมากินหน่อยหยิบกล้วยมากินได้ไหม หยิบกล้วยมากินไม่ได้โอ้ยแย่มาก โอเคติ้งนิ่ง ของเซเว่นมาแล้วครับ รอผมแป๊บเดียวแล้วผมออกไปเอาอ่างั้นเดี๋ยวผมเอาวางไว้ที่หน้าบ้านนะครับผม โอเคได้เลย <laughs> แต่ทำไมเสียงเสียงลูกค้าเราหดหู่จังวะ โอเค ลูกค้าคนแรกผ่านไปครับ มันไม่สมจริงเลยเมื่อกี้เพราะว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งลง ขากลับมันก็ต้องมีการแซดสักหน่อยอะ <laughs> โอ้ ทำงานเซเว่นคุ้มไหมเนี่ย ค่าน้ำมันน่าจะหมดไปกับการยกล้อนี่ซะเยอะเลยฮะ อ่าผมหาเซเว่นตัวเองไม่เจอวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงโถ่ โอเค จอดนะครับผมแล้วก็ เพื่อความสมจริงฮะตั้งขาคู่ครับ อ่ะแบบนี้ ก็จะได้สมจริงหน่อย โอ้โหเป็นไงอันนี้คือเป็นการรีวิวรถมอไซค์ส่วนตัวของ ไรเดอร์ครับนี่ฮะเป็น Yamaha X-Max ครับผม แต่งเป็นล้อเล็กครับผมแต่ไม่ได้ถึงกับเล็กมากนะเพราะว่าด้วยรถมันคันใหญ่เราก็ต้อง ใส่ล้อที่มันไม่เล็กมากไม่งั้นเดี๋ยวยางมันจะรั่วง่ายครับผมเวลากระแทกแบบว่าไอเนี้ยไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอเอาเอาเฮ้ย ไอที่มันลดความเร็วถนนน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเอออันนั้นแหละเฮ้ยลูกค้าคนที่สองสั่งเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับเอาสินค้าก่อนครับผมหยิบสินค้าขึ้นมาแล้วก็ โทรเบอร์ลูกค้าครับผม นายบ้องโตโอบ้องไฟ <laughs> ทำไมชื่อมันปั่นๆจังวะเนี่ย เดี๋ยวโทรไปหาลูกค้าสิ อ่าสวัสดีครับอันนี้ใช่นายบ้องโตโอบ้องไฟไหมครับ
ใช่ครับผมนายบ้องโตเอง
เซเว่นที่คุณสั่งได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่งตอนนี้ออกมารับที่หน้าบ้านได้เลยนะครับไปไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม นาทีครับเพราะว่าไรเดอร์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นนักซิ่งครับ
โอเคครับไรเดอร์ได้เลยครับผมจะมารอหน้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย
โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ย ไปตามปักหมุดที่ ลูกค้าปักหมุดมาเลยนะครับผมโอเคเอาตังขาตังขูลงเอาขาตังอะไรวะ โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับผมไปฮะ นี่ครับผมไรเดอร์ฮะต้องมีการยกล้อครับผม เออเอาดิมาดิใครจะวัดกับไรเดอร์ไทย <laughs> โอ้ถึงแล้วถึงแล้วเบรกเบรกเบรกแหมแซดเล็กแซดนิดแซดหน่อยไม่ได้โอ้ แล้วก็โอเคถึงหน้าโรงเรียนละ นี่โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ เอาขาตั้งขึ้นปึ๊บ เดี๋ยวโทรหานาย บ้องโตโอบ้องไฟก่อนเป็นอาจารย์ปะเนี่ยถามจริงเฮ้ยเราส่งไรเดอร์ให้อาจารย์ว่ะตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งเอ้ยเสียงโทรศัพท์ไม่เหมือนเดิม สวัสดีครับอ่าเซเว่นที่คุณสั่งมาส่งที่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมจะออกไปเอาเอาฝากไว้กับป้อมยามเลยครับ
โอเคป้อมยามอยู่ไหนวะนี่เหรอนี่น่าจะใช้ป้อมยามใช่ไหมแต่เราเข้าโรงเรียนไม่ได้นะประเด็นต้องปีนรั้วเข้าปะเนี่ย ต้องปีนรั้วโรงเรียนเข้า <laughs> โรงเรียนมันไม่ยอมเปิดประตูให้อ่ะผมก็เลยจำเป็นต้องปีนรั้วเข้ามาครับนี่แต่ผมไม่อยากโดดลงไปทันแต่ผมออกไม่ได้โอเค ก็เอาฝากไว้กับยามนะครับผม ยามอยู่ไหนวะ มียามไหมนี่โอ้ ยามไม่น่าจะอยู่มั้งนี่ยามน่าจะเข้าไปในโรงเรียน โอเคงั้นเอาห้อยไว้ตรงเสานี่แหละ <laughs> ห้อยไว้ตรงเสานี่เลยอุ้ยเมื่อกี้เก็บโดดออกไม่ได้ โอเคอู้แก๊งวัยรุ่นแซดรถกันว่ะเดี๋ยวเราต้องไปแจมพักหน่อยโอเคไป เอาดิ มาดิครับก็มาดิครับมาดิ <laughs> ล่าสุดไรเดอร์มาแข่งรถอะ ก็มานี่เป็นไงล้อเดียวล้อเดียวครับไม่ต้องแบบวิ่งสองล้อฮะโอ้ยโอ้ยไอ้คันนั้นด้วยคันนั้นมันตึงว่ะดูดูมันตามผมมาแล้วอือหือ โอ้โดนกินโดนกิน อืม แม่ อันนี้เราวิ่งแค่ล้อเดียวฮะโอ้แต่วิ่งสองล้อความเร็วก็ไม่ได้ขึ้นเลยนี่หว่า นะฮะ โอ้สุดจัด โคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตรายโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปขับไรเดอร์ของเราดีกว่า เพราะว่า เมื่อกี้เราเอารถไปแว้นมาละพักพักผ่อนพักผ่อน อะไรคือพักผ่อนวะ โอ้เบรกเบรกเบรกโอ้วิ่งธรรมดาก็แรงนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ X-Max เรานี่ จอดหน้าเซเว่นเลยจะได้ออกตัวง่ายหน่อย นี่ครับตั้งขาคู่ครับ เฮ้ยยังแข่งกันไม่เลิกอีกเหรออ๋อเป็นแชทเก่าดีกว่า โอเคปิดแชทไปก่อนแล้วกันเอามีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาอีกแล้วโอ้คือ คนสั่งเซเว่นเยอะมากครับผมเรียกได้ว่าวิ่งทั้งวันทั้งคืนฮะถ้าถ้ามียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยน่าจะวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเนี่ยผมคิดว่านะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยก็น่าจะมีคนสั่งครับเอ่อนายน้อยร้อยลีลา
What?
โอเคลูกค้าคนที่สามของเรา <laughs> ทำไมชื่อชื่อแต่ละคนนี่มัน เพี้ยนเพี้ยนทั้งนั้นเลยวะเนี่ยโอเคเราเราโทรหาลูกค้าก่อนกริ๊งกริ๊งกริ๊งอันนี้ใช่นายร้อย นายน้อยร้อยลีลาไหมครับเออใช่ครับผมนายน้อยร้อยลีลาครับผมเอออันนี้โทรมาจากที่ไหนครับเนี่ยอ่าอันนี้โทรมาจากเซเว่นครับสินค้าที่นายน้อยร้อยลีลาสั่งได้แล้วนะครับผมออกมารับที่หน้าบ้านได้เลยนะครับโอเคครับได้เลยครับเดี๋ยวผมจะออกไปรอหน้าบ้านได้เลยครับโอเคครับแน่นอนผมไปด้วยความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับโอเคครับผมแค่นี้นะครับตูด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 ไปไปไปเราเราขับแบบ เอฟ โอ วี บ้าง เอ้ย ยกล้อได้ไหม โอ้โหย อุ้ยเข็มไม้ขึ้นด้วยโคตรเอาอ่ะคันนี้ โคตรตึงโคตรเท่ครับ อือหือขับแบบสมจริงเอาเลยซอยอีกแล้วฮะ ต้องเข้าไปซอยนี้ครับ เข้าซอยนี้เฮ้ยผมไปเปิดไฟเลี้ยวทำไมวะเนี่ย อ๋อกดตัว C เพื่อเปิดไฟเลี้ยวได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันก็สุดแล้วนี่ มันก็สุดแล้วนี่มันไม่มีบ้านอยู่แถวนี้ อันนั้นก็ต้องย้อนกลับไปน่าจะเป็นหลังนี้แน่เลยหลังเดิมปะเนี่ยนายน้อย ร้อยดีลาหลังเดียวกันกับที่เรามาส่งก่อนหน้านี้โอ้คนละหลังกัน อ๋อคนละบ้านกันครับผมอู้อันนี้มีรถซิ่งด้วยเดี๋ยวเราจอดจอดลงไปดูหน่อย ต้องโทรหาลูกค้าก่อน กริ๊ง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  เอ่อนายน้อยครับ สินค้าที่สั่งจากเซเว่นมาถึงแล้วนะครับผมอยู่หน้าบ้านครับผมเอาห้อยไว้ตรงมอไซค์สีขาวเลยครับอ๋อได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ โอเคเอาห้อยไว้นี่นะขโมยมอไซค์มันเลยได้ไหมวะเออไม่ชอบออกมาเอาของเซเว่นเนี่ยฮะ ลูกค้านี่เล่นตัวเยอะว่ะเออโอ้โหแต่ลูกสูบนี่คือแบบ ใหญ่มากเลยเป็นโมเดลลูกสูบ อันนี้คือ <laughs> เข้ามารีวิวบ้านคนอื่นนะ นี่ฮะมีโรงจอดรถด้วยอันนี้คือบ้านใช่ไหม เฮ้ยแล้วลูกค้าอยู่ไหนน่าจะเป็นของบ้านหลังนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเด็ดกล้วยเด็ดกล้วยเด็ดกล้วยมากินเด็ดกล้วยมากินโอเคไปเรา ยกล้อไปเลยฮะ โคตรสุดครับ อือหือ มีใครให้ตึงกว่าไรเดอร์คนนี้ไหมโอ้โหเกือบใส่เสาสะพาน เกือบขิดไปละชีวิตเกือบสั้นไปละ เราขับดีๆดีกว่าเออทำไมต้องขับให้มันอันตรายด้วยเนี่ย มาละอื้อหือเป็นไงดิฟเข้าดิฟเข้าหน้าเซเว่น อ่ะ คือเซเว่นมันจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ครับผม คือ map อื่นเนี่ยมันจะมีเซเว่นที่มันสมจริงแต่ก็อย่างว่าแหละครับ มันอยู่ในช่วงพัฒนาเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมรอบนี้รถเรามันไม่ล้มอ่ะเราไม่ได้ตั้งขาคู่นี่ ตั้งขาเดียวได้ไหม ไม่ได้มันต้องตั้งขาคู่อย่างเดียวคือต้องบอกว่าเซเว่นในแบบนี้เนี่ยมันเป็นการแบบว่าเหมือนเขาเอารูปหน้าเซเว่นมาแปะเอาครับมันไม่เหมือนบาง map ที่เขาทำเป็นแบบเซเว่น ให้เหมือนเซเว่นจริงๆเลยที่มันสามารถเดินเข้าไปได้ ก็ มันก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเอาแค่เหมือนก็เอาแค่คล้ายๆก็พอแล้วเพราะว่า มันไม่มีใครมาเข้าเซเว่นในเกมหรอกครับจริงไหมเออมันส่วนมากเขาก็ไปขับรถเล่นกันหมดนะเออไม่ต้องทำให้มันแบบเอออะไรขนาดนั้นก็ได้แค่นี้ก็ เล่นได้แล้วเออให้มันเป็นวิวแบบอารมณ์แบบเหมือนไทยเฉยๆให้มองมาโอ้นี่เซเว่นใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยเออแค่นี้ก็พอแล้วแหละ เอออันนี้คือรีวิวเซเว่นตัวเองนะครับ <laughs> เซเว่นที่ตัวเองทำงานอยู่ต้องพูดให้ถูกครับโอ้ยออเดอร์มาละออเดอร์มาละ ลูกค้าคนต่อไป มีชื่อว่านางเจี๊ยบจืดจาง <laughs> นางเจี๊ยบจืดจางนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าเลยละกัน กระดิ่ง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  สวัสดีครับอันนี้ใช่นางเจี๊ยบจืดจางไหมครับ
ใช่ค่ะ
หุยอุ้ยเสียงเสียงได้เสียงได้อ่าเซเว่นที่คุณสั่งได้แล้วนะครับ
เออได้แล้วนะคะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปส่งนะครับผมส่งส่งตอนนี้เลยครับผมออกมารับที่หน้าร้านได้เลยนะครับหน้าบ้านอะไรก็ว่ากันไปครับผม
โอเคได้ค่ะเราจะออกไปรับตอนนี้เลยค่ะ
โอเคครับโอ้ทำไมต้องเสียงแบวขนาดนั้นเลยวะเนี่ย <laughs> ลูกค้านางเจี๊ยบจืดจางเสียงแบวเกินฮัลโหล พูดถึงว่า มันน่าจะมีระบบกดหมอบเนาะ เออถ้ามีระบบกดหมอบมันน่าจะดี โอเคไป นางเจี๊ยบจืดจางโอเคมันก็ต้องมีการยกล้อนะฮะนี่ ไปครับอุ้ยคันนี้ซ้อนว่ะมีซ้อนสองคนมาโอ้โคตรเท่ นี่เราเราต้องมากลับรถนิดนึงครับผมอ่า นี่ครับอันนี้คือแบบสมจริงสมจริงขึ้นครับด้วยการขับมากลับรถตรงนี้ แล้วก็เอาไปส่งให้นางเจี๊ยบจืดจางนะฮะ โอ้โห โคตรเท่โคตรตึง <laughs> ไรเดอร์ที่เฟี้ยวที่สุดในไทยปะเนี่ย ถามจริง เขาอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน อ่าถามว่าผมรู้ได้ไงเพราะว่าผมผมเอาปักหมุดมาอ่ะอ่ะอ่ะโอเค เขาอยู่ตรงปั๊มน้ำมันเหรอเขาอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยนี่มันก็เซเว่นเหมือนกันนี่หว่า มันมีเซเว่นปั๊มน้ำมันด้วยเหรออันนี้ อ่าผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตรงนี้มีเซเว่นน่าจะคนละปั๊มนะครับ นี่เออมันต้องปั๊มนี้นี่ นางเจี๊ยบจืดจาง โอเค ตรงนี้หรือเปล่าวะน่าจะตรงนี้แหละครับ โอเค เราโทรหาลูกค้าก่อนอ่าผมมาส่งเซเว่นถึงที่ปั๊มน้ำมันที่ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ไม่ทราบว่าคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
เออพอดีหนูเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ เอาห้อยไว้ตรงเสาตรงลูกสูบโตๆได้เลยค่ะ
โอเคได้ครับได้โอเคทำไมทำเสียงยังไงไม่ได้โอเคเอาให้วันนี้ก็ได้นะครับโอเคไป ก็กลับเลยดีกว่านะครับลูกค้าไม่เห็นหน้าเห็นตาสักคนหนึ่งนะฮะ <laughs> จริงๆผมสามารถแบบว่าบิวลูกค้าขึ้นมาได้นะแต่ผมขี้เกียจทำมัน มันต้องบังคับสองตัวละครน่ะเออโหต้องบอกว่าออเดอร์เข้ารัวๆออเดอร์เข้ารัวๆตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราต้องไปรับออเดอร์อีกครับ เอ้ยทำงานขับไรเดอร์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยหลายวันนี้ก็ได้วันเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมไม่รู้ผมไม่เคยทำเซเว่นแล้วก็ไม่เคยไปดูด้วยว่าเซเว่นไรเดอร์วันหนึ่งเขาวิ่งได้ตังค์ประมาณเท่าไหร่ เราโทรหาลูกค้าก่อน อ่าลูกค้าคนต่อมา นางหิ่งห้อยมหาเสน่ห์โอ้โห หิ่งห้อยมหาเสน่ห์วะ โทรไปก่อน
กระดิ่ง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 
เสียงโทรศัพท์ไม่เหมือนเดิมอ่ะ อ่าสวัสดีครับใช่นางหิ่งห้อยมหาเสน่ห์ไหมครับ
เออใช่ค่ะ อืมมันโตมาจากที่ไหนคะ
อ่าโทรมาจากเซเว่นครับอ่ากำลังจะไปส่งของที่ลูกค้าสั่งนะครับกรุณาออกมารับที่หน้าบ้านด้วยนะครับผม
โอเคได้ค่ะ
โอเคไปผมไม่อยากคุยกับลูกค้าคนนี้เลยวะเสียงเสียงเพี้ยนเกินลูกค้าคนเนี้ย ไป รอบนี้เราไม่ต้องกลับรถฮะเราไปเลยฮะ โยกล้อครับผมอืมโอ้โหโอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ไรเดอร์คว่ำ ลูกค้าคนนี้อยู่ไหนวะอยู่หอพักปะ หอพักสีสีเขียวเขียวผมก็หลายเขียวนะพูดถึง สีเขียวฝั่งซ้ายสุด ตรงป้ายรถเมล์ อ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อตรงนี้แน่เลยเออ คือไม่อยากจะโทรหาเนี่ย เอาห้อยไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> เอาของห้อยไว้ตรงต้นไม้เลยแล้วกันโอเคสมมุติเอานะครับสมมุติเอาสมมุติเอาโอเคไปขากลับมันก็ต้องมีการซิ่งครับหมอบอุ้ยอุ้ยเอาว่าโอ้จะแข่งกับไรเดอร์แล้วน้องโอ้น้องคิดผิดแล้วรถไรเดอร์แต่งซิ่งมาขนาดนี้จะมาท้าพี่แข่งได้ไงฮัลโหล โอเคมาถึงเซเว่นแล้ว อ่าพักกินน้ำกินท่าสักหน่อยนะครับ โอเคเอาจอดไว้หน้าเซเว่นเลยครับลูกค้าคนต่อไปยังไม่มาครับออเดอร์ยังไม่มาว่าแต่ห้องน้ำเซเว่นมันอยู่ไหนวะ ไปได้ไหม ตรงนี้ไปไม่ได้ครับอู้หลังเซเว่นก็ไม่มีอะไรนะ อุ้ยเราปีนขึ้นบนหลังคาเซเว่นได้ไหม <laughs> ปีนขึ้นบนหลังคาเซเว่นได้เฉยมันน่าจะนั่งบนหลังคาได้เนาะพูดถึงเฮ้ยเฮ้ยออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาแล้วออเดอร์มาแล้ว โอเค รับออเดอร์มาปึ๊บเตรียมตัวขึ้นรถครับเดี๋ยวโทรหาก่อน กระดิ่ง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 เอ้ยเดี๋ยวผมลืมบอกชื่อว่าเขาชื่ออะไรเขาชื่อนางปลาทูคูโบต้าครับ What? นางปลาทูคูโบต้าครับโอเคชื่อแต่ละคนนี่คือแบบ what the hell นะฮะสวัสดีครับใช่นางเอ่อปลาทูคูโบต้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรคะ นี่โทรมาจากที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้โทรมาจากเซเว่นนะครับผมสินค้าที่ลูกค้าสั่งกำลังจะไปส่งแล้วนะครับรอรับได้เลยนะครับผมไปเลยยกล้อไปเลย เออลูกค้าบอกรีบใช่ไหมนี่เราต้องเปิด ultimate ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ulti สิ ultimate อะไรวะ นี่ครับลูกค้าบอกรีบฮะ ลูกค้าคนนี้อยู่ไหนวะตรงนี้แน่เลย เออเออเออนี่มีการสามร้อยหกสิบองศาเขาเรียกว่า มอไซค์ turn ครับ <laughs> มอไซค์ โอเค นี่ลูกค้าลูกค้าอยู่ร้านนี้โอเคเอามาส่งให้ลูกค้านี่ โอ้ลูกค้าก็เป็นร้านค้าขายของเหมือนกันนี่นี่ร้านอะไรวะเนี่ยขายอะไรนี่ โอ้ขายแกงเหรอแกงอะไรอะ walk ball walk and bull เหรออ่านออกเสียงว่าอะไรอะโอเคเรามาถึงลูกค้าละโอเคลูกค้าอยู่ไหนไม่รู้นี่โยนไว้หน้าร้านเลยปิ้วโยนไว้แล้วก็หนีไปหนีนี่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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วทีนี้เราก็ได้เวลาแซดรถกลับไปที่เซเว่นแล้วโอ้ ไปเลยโอ้โหสะบัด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  <laughs> มีสะบัดเล็กน้อยถึงระดับปานกลางเฮ้ยเลยเซเว่นปะเนี่ย เอาเซเว่นผมหายเฮ้ย อ๋อยังไม่เลยยังไม่เลย อ่าเซเว่นเราอยู่ตรงนี้ปะโถเอ้ยผมจำที่ทำงานตัวเองไม่ได้เป็นไงการกลับรถแบบขั้นเทพขั้นเซียน เออโคตรตึงโคตรเท่โอ้ย drift เข้าร้านไปเลยโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ชื่นชอบครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมไม่มีอะไรทำผมก็มาทำปั่นๆเล่นๆในนี่แหละ map สปีดบัมเพนนะครับผมแบบนี้คนเล่นเยอะมากใครที่อยากจะขับรถซิ่งมอไซค์ซิ่งก็แบบนี้เลยนะครับผมแล้วผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมทุกคนครับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ